แม่ดูเทรลเลอร์ ได้ยินแต่เสียงรถแมคโคร เดี๋ยวดูเทรลเลอร์ก่อน6ล้อ น่าจะเป็นแมคโครประมาณสัก60นะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันแม่ โอ้ดู กลาง หัวเล็กนิดเดียว สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ เอามาดูรุ่นไหนกันนี่ โอ้ เอา โอ้ เอ๊โคมาสู่หรือเปล่าเนี่ย
ผมอ่ะ
จมไหมนี่
ไม่แน่หรอกนะ
โอ้ชิมดูครับนี่ โกเบได้นี่ใช่ไหม หาชมยาก อ๋อไป มาลอกสระครับ <coughs> อ๋อ โอ้ โอ้ เอ้ยเราเป็นเพื่อนกันนะเอ้ย อ้าวระวังเด้อตาโอ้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  รุ่นหนึ่งเลยแหละเนี่ย อันนี้เตรียมจะไล่หนูนี่ อ๋อหนู โดนเลยดีหัวไม่แตก <laughs> โอ้ยเต็มเต็มเลยครับ โอ้หมาเยอะกว่าบ้านนี้ ดูครับ ทำอะไรตาจะทำอะไรนี่ ลอกสระบ่ ฮะ
ทุเรียน
ฮะ
น้ำรถทุเรียน
ปลูกทุเรียน
ที่ต้น
โอ้ โอ้แข็งอยู่ดูอ่ะ ไม่จมหรอก ทำชั่วโมงบ่นี่
ชั่วโมง
ชั่วโมงเท่าไหร่นี่
พัน
1,000
พันเล็ก
อ๋อชั่วโมงละ1,000เจ้าของขับเองบ่นั่น
เจ้าของ
เนี่ย รุ่นหนึ่งเลยเนี่ย60รุ่นหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย SK หรือเปล่า control ยาว ตักดินได้วันละ100 เที่ยวเหมือนกันนะเนี่ยกุ๊กกีใหญ่อยู่ โอ้ เป็นไร อ้าว จังไหนจังไหน มีคำมีคำ แท็กหลุดหรือเปล่า โอ้ นี่รองด้วยรองด้วยนี่ ดีตาหัวไม่แตกเมื่อกี้ โอ้ดู ดามหลายจุดเหมือนกันนะ ดูเขาต่ออาร์มด้วยนะเหมือนต่ออาร์มขึ้นบนนะ เดี๋ยวเราลงไปดูใกล้ๆดีกว่า โอเค จะถึงไหมจะถึงที่ไหม โอ้แต่ข้างล่างแข็งอยู่ เนี่ยดูเหมือนเขาต่ออาร์มขึ้นบนอะ เหมือนประมาณว่าให้อาร์มมันยาวขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โอ้ชั่วโมงละ1,000ก็ถือว่า ราคาได้อยู่นะเนี่ยชั่วโมงละ1,000เนี่ย โอ้ เหมือนกับว่าแกกำลังแบบทำที่ยืนครับ ระดับปรมาจารย์แน่นอนเนี่ย อ๋อนี่จะ เอาน้ำมารดต้นทุเรียนตรงนี้ อันนี้จะทำแบบไหนนี่แบบ
ลองทำลึก
รอให้มันลึกกว่าเดิม เอาดินใส่ข้างๆเหรอ
เอาขึ้นไป ตอนโน้น
ฮะ
ลดพื้นที่ออกครึ่งหนึ่ง เอาดินไปถมไปครึ่งหนึ่งจะเอาให้ลึก
อ๋อเอาตรงนี้ให้ลึก เอาดินไปถมโน่น
มันไม่มีที่ไว้เลย
อ๋อ โอ้ มันต้องถอยสองรอบนะนี่ ถ้าจะล้วงตรงนี้ให้ลึกแล้วเอาดินไปถมไว้นู่น สองรอบนู่นสามรอบมั้งนี่ถ้ารถเล็กนี่ หลายชั่วโมงเลยแหละ ถ้ารถใหญ่แป๊บเดียว พวก140มานี่แป๊บเดียว
ไม่
ต่อยมวยครับต่อยมวย ผมเคยขับอยู่ control ยาวแบบนี้ ผ่าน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 อยู่ เครื่องก็เล็กนิดเดียวที่รีดสี่สูบ
ฮะ ตึกกันได้ตึกเอาไปเลย
โอ้มีแต่ประเหาะเลย โอ้
ฮะ นะ ไว้เรื่อง
โอ้ยมีแต่ขี้ตมเลย
ฮะ เราเรียกโฮโมสไลด์มา
ไปยืนตักตรงนู้นแต่มันล้วงไม่ถึงก็เลยเปลี่ยนแผนมาล้วงข้างล่าง โอ้สวิงไวมาก ตามีปลาไหลไหมนี่
ไม่ค่อยมีหรอก
ไม่มีป่ะ
มันไม่อยู่มันแน่น นี่หิน นั่นน่ะ นาง
ไหน
น่ากบระ กบระ เอ็นยากบระ
ไหน
อ้าว
ทำไมว่ากบมะระเชียงคางคกบ่
กบ
อ๋อ กบระ
ไข่เขาเป็นเส้นๆไข่เขา เออ นี่ไข่ของพวกเลย
มีใครคางคกบ่ มันรถเล็กมันทำยากนะมันทำได้ ไม่สวยไม่จบ ไม่จบแน่นอนเนี่ย ทำยาก มันไม่ถึงนี่ไงเนี่ยถ้ารถใหญ่มันเอื้อมถึงนี่ได้
เอาไปลาบ
เนี่ย รถเล็กมันเอื้อมไม่ถึงนี่ทีนี้ ชั่วโมงละ1,000นะครับเนี่ย หากินได้อยู่ ประมาณนี้ครับคลิปนี้ ใครมีแมคโครนะก็ มันหากินได้นะ เนี่ยประมาณเนี่ย วันละ เดือนหนึ่งไม่ต้องทำงานทั้งเดือนหรอกก็ รับแต่งานชั่วโมงหรือว่ารับเหมา เนี่ยอย่างคันเนี่ยเหมาวันหนึ่งก็ ได้นะ เหมาเป็นวันอะวันละ 4,500 ได้อยู่นะ 4,000 ประมาณเนี้ยวันละ 4,000 น้ำมันมันไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าเครื่องมันเล็ก น้ำมันดีไปเลย ชั่วโมงละ200
แล้วมันคิดจะโอยเจอต่อ เจ๊มันเลย
น้ำไม่ต้องเอาไปน้ำเอาไว้ <laughs>
เดี๋ยวมันก็ทำอยู่นู่นนะทำงานอยู่นู่นไม่ได้หรอก
เอาไว้รถทุเรียนใช่ไหม นี่ทุเรียน
ทำงานอยู่นู่นไม่ได้หรอก เปิดรูน้ำออกวะ น้ำมันไม่ต้องเอาไปด้วย
มีปลาด้วย นั่น
เออนี่เกี่ยวแน่
ปลาตัวใหญ่อยู่เด้ แหมลงทุนจ้างชั่วโมงละพันมาจับปลาเนี่ย
ได้แน่ลูกคะแนนเลย แล้วแค่เว้ย แล้วนอนมาวนวนนู่นนี่บาทวนเด็ก
ปลาเลี้ยงบ่ตา ปลาเลี้ยงไว้บ่ นี่ครับโอ้ ตัวใหญ่เลยตา โอ้โห
ใจขึ้นบาทอันนี้ก็จับกลางตาลู
เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
ไม่เข้าใจกลองกูแค่แต่นึกไรโอ๊ตนึกแต่
น่าจะได้อีกหลายตัวอยู่ รถเคราะห์นานี่ รถเคราะห์นา
รถเพราะนู่นชอบงานไม่เคยโตไปโดนประธานเลยเฮ้ย
อ๋อ
รถไอ้
รถรา
รถไอ้ นี่คืออย่างนี้
เอาเดี๋ยวผมไปก่อนครับเจอกันใหม่นะครับ
โอ้โห
ประมาณนี้ครับ
เราเยอะที่สุดเพราะ
น่าจะเป็นโกเบ นะน่าจะเป็นโกเบมั้งไม่แน่ใจครับ มีหรือเปล่าโกเบตัวนี้ หัวเก่งแบบนี้
เจอปุ๊บปิ้งแล้วก็นี่
ตาจำกัดกี่ชั่วโมงไหม เอากี่ชั่วโมงนี่ เอากี่ชั่วโมง
เอาแค่สิบเลยจังว่า
10 ชั่วโมง โอ้ 10,000
โอ้มาไงเลยเจ้า เออมาไงเลย
ก็วันหนึ่งไปเลยเหมากันเลย
เอาให้มันจมไปคนละข้างเลยว่ะ แกเสียนี่ พวก ขโมยยังก็รูดลื่นเนี่ยแต่เก็บ
คางคกคางคก เนี่ยมันไม่ถึงนู่นนะดูมันได้แค่ตรงนี้เอง โอ้โหลดด้วย
ตลอดเรือขึ้นไปเจอตะแน่เจอตะแน่ แดลูกขึ้นดินมันดูจับจ้าลิงเนาะ